เมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ อัญเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานพร้อมด้วยตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้กับเจ้าที่ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบให้แก่จ่าสิบเอกวีนัทปริธรรมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องภายในสวนยางพาราพื้นที่บ้านโคกโกหมู่สองตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณอาคารเฉลิมพระบารมีชั้นห้าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ สำหรับอาการของจ่าสิบเอกวีนัทปริธรรมได้รับบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดบริเวณใบหน้าด้านขวาศีรษะกระแทกค่ะมีแผลบริเวณใบหน้าแขนขวามือขวานะคะแล้วก็มีสภาพร่างกายรู้สึกตัวดีตอนนี้แพทย์นะคะก็มีการงดน้ำงดอาหารเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเอาสะเก็ดระเบิดที่บริเวณที่โดนสะเก็ดระเบิดบริเวณคอและก็ใบหน้าขณะนี้อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์พยาบาลอย่างใกล้ชิดซึ่งการได้รับพระราชทานสิ่งของในครั้งนี้ทางผู้บาดเจ็บและครอบครัวนะคะได้ยังคงความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ